ติสหัมปติ กัดอัญชลีอันทิวารังอายาจทะ สันติทะสัตตาปรชกชาติกา เทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
สิริสุ ธรรมสดุ พระพุทธศาสนา ยุคกาล จำเดิมแต่ปรินิพพาน แห่งองค์สมเด็จ พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้น
สุด
บัดนี้ ล่วงได้แล้ว สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสี่ พรรษา ปัจจุบันสมัย เดือนมิถุนายน
นี่มอเดินขึ้นอยู่อ่ะ
นามาส
ไหนอาจารย์ดูหน่อยเดินเครื่อง
สุรจินที่สิบสอง
มองดูสิ
อาทิตย์มาณบันนี้จัดเป็นปัจจุบันวาร ยังพุทธศาสนา
แค่มองเห็นนี่ เอาไว้ขยะ
ยุคการจำเดิมแต่ปรินิพพาน แห่งองค์สมเด็จพระภควัน อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้น มีนัยยะ อันท่านพุทธศาสนิกเมธีชนทั้งหลาย จะพึงกำหนดจดจำ นับด้วยประการชนี นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนิมิตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา อิมัสสะธัมมะ ปริยายัสสะ สักกจังธัมโมโสตโพ ติอิอิอิ ขอความ นอบน้อม แด่องค์สมเด็จ พระบรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นพระบรมครู เป็นศาสดาของเทวดา และก็มนุษย์ทั้งหลาย ผู้ตรัสรู้ชอบ ได้โดยพระองค์เองพระองค์นั้น พร้อมพระธรรม พระอริยสงฆ์ ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ด้วยเสียงกล่าว ถวายความเคารพ พระเดชพระคุณ พระเทพรัตนสุธี ประธาน ยังสถานที่แห่งนี้ ท่านพระครูใบดีกาทิติกรกัลยาณธรรมโม อธิบดีสงฆ์แห่งวัดพุทธิชิโนฮิล พระเถรานุเถระ เพื่อนสพรหมจรรย์ทุกรูป ขออำนวยอวยพร ขอความสุข สิริสวัสดิ์ ที่พัฒนมงคล บังเกิดมีแด่ท่าน กงสุลท่านประธาน คณะกรรมการ บริหาร วัดพุทธิชิโนฮิล และท่านสาธุชนผู้เจริญทั้งหลาย โดยทั่วกันทุกท่าน ทุกคน ก็ขอเจริญพร โอกาสสั้นๆ ของวันนี้ อาตมาภาพ ผู้ได้รับ อาราธนา ให้มาทำหน้าที่ เป็นตัวแทนแห่งสงฆ์ เป็นวงกล่าวแสดง ชี้แจงซึ่งพระธรรมคำสอน ขององค์สมเด็จพระชินวรอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็จะได้ทำหน้าที่ ในการที่จะน้อมนำ รสพระธรรมน้ำพระวาจา ขององค์พระศาสดา ได้มากล่าวให้ท่านทั้งหลาย ได้สดับรับฟัง เพราะฉะนั้นก็ขอให้ท่านทั้งหลาย จงอยู่ในอาการอันสงบ ท่านที่ ยังไม่มีที่นั่ง ก็หาที่นั่งให้เรียบร้อย สำหรับผู้ที่มีที่นั่งแล้วก็ขยับ เพื่อให้เกิดความสะดวกสบาย เพื่อจะได้เปิดใจ รับเอา รสพระธรรมคำสอนเข้าไปสู่กระแสสวงดวงใจ เพื่อจะได้น้อมนำ เอาไปเป็นคู่มือในการดำเนินชีวิตนำไปเป็นมิตร ในยามที่เราสบายนำไปเป็นสหายในยามที่เราทุกข์โศกสันนำไปเป็นขวัญเป็นกำลังใจ ในยามที่เราเผชิญกับปัญหาชีวิตทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นชีวิตเดี่ยวชีวิตคู่ชีวิตหมู่อยู่กันในโลกในสังคม ที่จะก้าวไปได้ไกลไวและก็ปลอดภัย ต้องอาศัยหลักธรรมนำทาง ดวงตาเราสว่างไสวเพราะอาศัยอาศัยแสงไฟ แสงจันทร์แสงอาทิตย์ส่วนดวงจิต จะสว่างไสวก็เพราะอาศัยแสงแห่งพระธรรม ฉะนั้นพระธรรมคำสั่งสอนของพระศาสดาจึงเป็นประดุจดังประทีปสำหรับส่องใจ เพื่อที่จะทำให้เราผู้ที่มีธรรมเข้าไปอยู่ในใจ สามารถที่จะหาความสุข คือหาความสุขได้แม้ ว่าเราอยู่ในท่ามกลางกองทุกข์ เราจะสามารถหาความสงบได้ แม้อยู่ในท่ามกลางความวุ่นวาย เราจะสามารถหาความเยือกเย็นได้แม้อยู่ในท่ามกลางความเร่าร้อน เราจะสามารถหาความสว่างไสวได้แม้อยู่ในท่ามกลางความมืดมิดของสังคม ฉะนั้นในวันนี้ท่านทั้งหลาย ทุกฝ่าย ทั้งบรรพชิต และก็ฆราวาสญาติโยม ได้มาพร้อมกัน อยู่ยังบุญยสถานแห่งนี้ ด้วยว่าทุกท่านมีจิตมีใจมุ่งมั่นในการที่จะ แสดงออกด้วยความกตเวทิตา ก็คือมาน้อมนึกมาระลึกถึง ซึ่งคุณค่าแห่งคุณงามความดี ของครูบาอาจารย์ ที่ท่านได้นำพาท่านทั้งหลาย ประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมโดยเฉพาะ ซึ่งอยู่เฉพาะหน้าเราท่านทั้งหลาย ก็คือท่านพระอาจารย์สมบัติญาณวโร ซึ่งเป็นบุคคลที่ท่านทั้งหลายยอมรับนับถือยกย่องเชิดชูบูชา ว่าเป็นครูเป็นอาจารย์ เป็นผู้สะกิดสะเกาเล่าบอกให้เรารู้ ว่าอะไรดีอะไรชั่วอะไรเป็นบาปอะไรเป็นบุญอะไรเป็นคุณอะไรเป็นโทษ อะไรเป็นประโยชน์ไม่เป็นประโยชน์ อาจารย์สมบัติ ท่านได้มาเปิดของที่ปิด มาหงายของที่คว่ำ ได้มาจุดประทีปในที่มืด ได้มาชี้ทางให้กับผู้หลงทาง โดยท่านดำริริเริ่มก่อร่างสร้างสิ่งที่เป็นคุณประโยชน์ ต่อพระพุทธศาสนา ซึ่งท่านเองได้ดำเนินตามรอย คำสอนที่พระศาสดาได้ตรัสเอาไว้ นั่นก็คือจรธาภิกขเวจริกังบูชนหิตายบูชนสุขายะเป็นต้น ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยง่ายๆว่าท่านเป็นบุคคลผู้มาตกปลานอกบ้าน ประสานสิบทิศผูกมิตรโคลาสาลิกาป้อนเหยื่อ ผีเสื้อโบยบินหากินดังนกอินทรีมาสร้างบารมีดังสิงโต อยู่ในดินแดนที่ศิวิไลแห่งนี้ ท่านได้นำหลักธรรมคำสั่งสอนได้นำเมล็ดพืช แห่งพุทธพีชะคือธรรมะ อันเป็นคำสอนของพระศาสดาได้มาเพาะหว่านลงในก้นบึ้งแห่งจิตใจ ของท่านทั้งหลายซึ่งเป็นศิษยานุศิษย์ ซึ่งท่านเป็นพระที่เสียสละ ตามที่พระเดชพระคุณท่านพระครูใบดีกาทิติกร กัลยาณธรรมโมได้สะกิดสะเก่าเล่าบอกถึงอาตมา หรือจะเป็นท่านพระอาจารย์ธวัชชัย ได้กล่าวได้เล่าว่าบุคคลผู้นี้ มีคุณธรรมประจำใจ คืออดทนเป็นเลิศ ประเสริฐขยัน ท่านยึดมั่นกตัญญูท่านรู้ระเบียบวินัยท่านหัวใจเมตตาท่านเจรจาไพเราะท่านสงเคราะห์ทุกคนท่านสงเคราะห์ทั่วถึงท่านคำนึงประเพณีและท่านเองมีหัวใจที่อ่อนโยน อดทน ดิ้นรนขนขวาย ก่อร่างสร้างศาสนา แม้ในเมืองแม่ศาสนาในอินเดีย ในประเทศไทยในยุโรป ท่านต้องมาบุกเบิกท่านมีความอดทนเป็นเลิศและท่านก็ขยัน ท่านยึดมั่นกตัญญูต่อพระผู้มีพระภาคพระธรรมและพระสงฆ์ ท่านเป็นบุคคลที่ประกอบอยู่ด้วยคุณงามความดีแต่เป็นที่น่าเสียดายท่านทั้งหลาย มีอายุอยู่เพียงหกสิบแปดปี กับอีกสามสิบสองวันท่านก็มรณภาพจากเราไป แต่ว่าถ้ามามองถึงหลักสัจธรรม อย่าว่าแต่ท่านอาจารย์สมบัติญาณ ญาณวโร ซึ่งมีค่าแห่งคุณงามความดีดังที่ได้กล่าวย่อๆเนี่ย ถ้าเราศึกษาในตำรับตำราในธรรมคัมภีร์ในบาลีไบลานถึงจดจารจารึกบันทึกพระธรรมคำสั่งสอนของพระบิดรสัมมาสัมพุทธเจ้าเราก็จะรู้อย่างเข้าใจอย่างชัดเจน พระโมคคัลลาปสารีบุตรพระอนุรุทธพระมหากัจจายนะพระอานนท์บุคคลที่กล่าวนาม ล้วนแต่ตัดกิเลสตายคลายกิเลสออกสำรอกกิเลสหลุดถึงวิมุตติหลุดพ้นเป็นพระอริยบุคคล ท่านก็เสด็จดับขันธ์เข้าสู่ปรินิพพาน แม้แต่องค์พระศาสดาจารย์ ซึ่งเป็นเอกบุรุษเป็นหนึ่งในโลก พระองค์ก็นิพพานนิพพานก็คือตาย แต่ว่าท่านหมดเชื้อไม่เหลือแล้วซึ่งวิ กิเลสตัณหากรรมอวิชชาที่จะนำไปเกิด แต่ท่านอาจารย์สมบัติญาณวโร ท่านยังมีรัก ท่านยังมีโลภท่านยังมีจิตใจ ที่มีเชื้อมีกิเลสต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในภพสามกำเนิดสี่ในวิถีเจ็ดเราจึงเรียกท่านว่ามรณะก็คือตาย แต่สรุปตรงนี้ท่านสาธุชนผู้เจริญทั้งหลาย อาตมาน้อมนำ เอาหลักพุทธพจน์บทที่พระผู้มีพระภาคได้ตรัสว่าสเพสตามริสันติมรณันตังอิชีวิตังชรัมปิปตวมรณังเอวังธัมมาหิปานิโน ซึ่งแปลว่าสัตว์ทั้งหลายทั้งมวลจะต้องตาย เพราะชีวิตนั้นมีความตายเป็นที่สุด แม้ว่าอยู่ไปถึงชราก็ต้องตาย เพราะชีวิตมีความเป็นอย่างนี้แหละเป็นของธรรมดา ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายเปรียบประดุจดังภาชนะอันกระทำขึ้นมาจากดิน ของที่ทำมาจากดินท่านทั้งหลายจะเป็นโอ่งเป็นอ่างเป็นกระถางเป็นกระทะเป็นกระบะกระบวยเป็นถ้วยชามรามไห จะลูกใหญ่ลูกเล็กลูกกลางจะลูกหนาลูกบางจะยังดิบยังสุกในที่สุดมันก็ต้องแตกสลาย ไม่แตกวันนี้ก็แตกวันหน้าไม่แตกอาทิตย์นี้ก็แตกอาทิตย์หน้าไม่แตกเดือนนี้ก็แตกเดือนหน้าไม่แตกปีนี้ก็แตกปีหน้าไม่ปีใดก็ปีหนึ่ง ต้องแตกแท้แน่นอนเพราะว่าทำมาจากดิน ไม้ท่อนก้อนดินเรา